สวัสดีครับ ผมวัฒธิกรงามธนกิจจา โจ้ครับ คลิปนี้ก็อยากจะมาบอกเล่าสิ่งดีๆที่เกิดขึ้นกับชีวิตหลังจากได้เดินติดตามพระเยซูคริสต์นะครับ ก่อนที่ผมจะ มาติดตามพระองค์เนี่ย สิ่งหนึ่งที่ เป็นจุดที่ไม่ค่อยดีเลยในชีวิตก็คือเรื่องของอารมณ์และคำพูด ซึ่งสองสิ่งเนี้ยพอมาได้ติดตามพระองค์เนี่ย พระองค์ได้ทรงเปลี่ยนแปลงชีวิตของผม ผ่านการอบรม ผ่านทาง ที่ปรึกษา mentor ต่างๆ ที่อยู่ใน Dior นะครับ ซึ่งก่อนที่ผมจะมารู้จักพระองค์มาติดตามพระองค์เนี่ย ผมเป็นคนอารมณ์ร้อนครับ และคำพูดผมจะไม่ค่อย ดีเท่าไหร่ จะค่อนข้างที่จะห้วนๆ เมื่อก่อนเนี่ยเมื่อผมมีอารมณ์โกรธหรือ ความรู้สึกอย่างไรเนี่ย ผมจะแสดงออกมาทันที จะไม่ค่อยเก็บอารมณ์ไว้ ตัวอย่างเช่น ถ้าเกิดผมโมโหใคร ผมก็อาจจะด่าทอเขาเลย ในขณะที่ เขาผิด แต่ถ้าผม ไม่ผิดเนี่ย หรือว่าผมเป็นคนที่ทำผิดเองเนี่ย ผมก็จะผ่าน คือไม่ค่อยดีเลยนะครับ ในขณะที่ มีการปฏิสัมพันธ์กับ คนอื่นๆในลักษณะอย่างนี้ แต่พอผมได้ มาติดตามพระองค์ได้มาอยู่ใน Dior เนี่ย สิ่งหนึ่งที่พระองค์ได้ทรงใช้และได้เปลี่ยนแปลงก็คือในหลักการที่พระองค์นั้นทรงมี ผ่านการอบรม ผ่านทาง mentor ก็คือพี่ๆที่อยู่ใน Dior เป็นที่ปรึกษา คอยที่จะดูแลชีวิตของเรา ผมจำได้เลยครับว่า เวลาที่ ผม มีการแสดงอากัปกิริยาที่แบบมันไม่ค่อยเหมาะสมเท่าไหร่เนี่ย ทางพี่ๆเขาจะ มาแนะนำ มาเตือนเรา แรกๆก็อาจจะรู้สึกไม่ค่อยนี่เท่าไหร่นะครับ แต่สิ่งที่เขาพูดสิ่งที่เขาบอกเนี่ย มันเป็นสิ่งที่ใช่ทำให้เรารู้ตัวเราเอง เพราะเวลาที่ผมอารมณ์ไม่ดีหรือว่าสีหน้าเนี่ยจะออกมาอย่างชัดเจนมาก ไม่ค่อยควบคุมตัวเองเท่าไหร่ แต่พอผมได้รับคำแนะนำได้รับการตักเตือน และได้มีโอกาสครับที่จะเปลี่ยนแปลง ซึ่งก็ต้องใช้เวลาอยู่บ้างระยะหนึ่ง แต่ดีครับในขณะที่เรามีคนมาคอยดูแลเรามาเป็นที่ปรึกษาเรา ก็ทำให้เรารู้ตัวเราเองว่าสิ่งไหนที่เราไม่ดี เราก็แก้ไขปรับปรุงใหม่ แต่สิ่งไหนที่เรามีดีอยู่แล้ว เราก็ได้ใช้ให้เกิดประโยชน์กับผู้อื่นได้ พอมาปัจจุบันเนี่ยเรื่องของอารมณ์ของผมเนี่ยก็ผมสามารถที่จะควบคุมตัวเองได้ดีขึ้น ก็คือในขณะที่ผมอารมณ์ อาจจะมีความรู้สึกไม่ค่อยดีเท่าไหร่ต่อสถานการณ์ ผมก็จะ ไม่ตัดสินใจในเรื่องใดๆก่อน แล้วเราก็ค่อยๆปลีกตัวเราเองออกจากสถานการณ์นั้นเพื่อให้อารมณ์และความรู้สึกของเรานั้น ลดลง และสามารถที่จะควบคุมตัวเองได้ค่อยเข้าสู่สถานการณ์ตรงนั้นและแก้ไขในจุดนั้นไป สิ่งต่างเหล่านี้ครับมาจากหลักการของพระเยซูคริสต์ทั้งนั้น ถ้าสังเกตว่าพระองค์นั้นในขณะที่พระองค์มีการถูกจับผิดหรือว่าเรื่องใดก็ตามพระองค์มีการหลีกเลี่ยงสถานการณ์ คือบางครั้งเราไม่จำเป็นต้องเผชิญต่อสถานการณ์ที่ เรานั้นอาจจะผิดพลาด หรือว่าอาจจะกระทำในสิ่งที่ไม่ถูกต้องขึ้นได้ เราก็หลีกเลี่ยงออกไป นี่แหละครับที่ผมได้รับก็คือ อารมณ์ของเราเนี่ยบางครั้งเราควบคุมยากครับ แต่เราสามารถที่จะ ให้เวลา แล้วก็สามารถที่จะไม่ทำสิ่งใดในขณะที่อารมณ์เรานั้น ไม่ค่อยดีได้นะครับ และเรื่องที่สองครับที่ผมได้รับการเปลี่ยนแปลงคือคำพูด ผมก็ไม่คิดนะครับว่าจริงๆแล้วว่าผมเป็นคนที่ชอบสั่ง <laughs> คือไม่รู้ตัวเลยครับว่าเวลาผมคุยกับคนหรือว่าอะไรเนี่ยผมจะเป็นลักษณะประโยชน์คำสั่งมากกว่า ซึ่งการสั่งเนี่ยจริงๆแล้วไม่ค่อยดีนะครับคือขณะที่ตัวผมเองถ้าผมได้รับการอยู่ๆก็มาสั่งอะไรผมเนี่ยผมก็จะไม่ค่อยยินดีเท่าไหร่กับสิ่งที่เกิด ซึ่งในเมื่อก่อนเนี่ยผมจะไม่รู้ตัวเลยนึกว่าตัวเองแบบเป็นคนที่ขอร้องหรือว่าเป็นคนที่แบบเป็นคนที่พูดดีอะครับแต่จริงๆแล้วไม่ใช่เลย เพราะพอดีก็ผ่านทางพี่นั่นแหละพี่ๆนั่นแหละครับที่คอยให้คำปรึกษา ซึ่งพอเขาเห็นคำพูดผมเป็นลักษณะเนี้ย เขาก็ค่อยมาสอนนะครับว่าถ้าเกิดพูดเป็นลักษณะที่ว่าประโยชน์ ขอร้องได้ไหมหรือว่าเป็นลักษณะที่แบบ ขอความคิดเห็นอะไรอย่างเงี้ยครับ อย่างสั่งเนี่ยก็คือสมมุติว่าผมต้องการอะไรเนี่ยผมก็จะบอกเขาเลยว่าไปทำอันนี้เลย เป็นลักษณะนี้ เพราะพอดีว่าที่บ้านเนี่ยเป็นรูปของบริษัทนะครับแล้วก็มีการ บริหารงานอะไรนี้แล้วผมก็รับสิ่งนั้นมาโดยที่ไม่รู้ตัวเหมือนกันซึ่งจริงๆแล้วไม่ดีครับ ในขณะที่เราสั่งคนเนี่ยบางครั้งคำพูดเราก็ค่อนข้างที่จะหยาบหรือว่าค่อนข้างที่จะเสียงน้ำเสียงก็ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ แต่พอผมรู้ตัวผมก็ค่อยๆมาปรับ ให้จากการที่เราสั่งเนี่ยเรามาเป็นประโยชน์ที่เป็น ขอคำแนะนำหรือว่า ขอความคิดเห็นหรือเข้ามาร่วมกันที่ว่าในเรื่องของเรื่องนี้น่าจะเป็นแบบนี้ดีไหมอะไรอย่างเงี้ยครับ ซึ่งก็ทำให้การปฏิสัมพันธ์ของเรากับผู้ร่วมงานเนี่ย ก็เป็นไปได้ดีขึ้นและง่ายขึ้น ภาระก็ไม่ต้องมาตกที่เราคนเดียวด้วยซ้ำไปด้วยนะครับ ซึ่งอารมณ์และคำพูดที่ได้รับการเปลี่ยนแปลงจากการเดินติดตามพระเยซูเนี่ยครับผ่านทางการอบรมผ่านทาง mentor ก็คือพี่ๆใน Dior นะครับที่ปรึกษาต่างๆครับ ซึ่งทำให้ผมน่ะได้รับการเปลี่ยนแปลงมาจนวันนี้ผมก็รู้สึกดีใจนะครับที่ เวลาที่เราได้พูดคุยกับคน เราไม่ไป เหมือนกับเราไม่ไปเหยียด เขาหรือว่าไม่ไปกดเขาอะครับ ซึ่งเมื่อก่อนเราไม่รู้ตัวเลยว่าบางครั้งเราพูดเนี่ยเหมือนกับเขาแบบ อยู่ในลักษณะที่ต่ำมากเลยอะไรประมาณนี้นะครับ ซึ่งไม่ดีเลยครับ แต่ขอบคุณครับวันนี้ในขณะที่ผมอารมณ์หรือว่าความรู้สึกที่ไม่ดีเนี่ยผมมีการยับยั้งชั่งใจได้ดีมากขึ้น โดยผ่านทางหลักการต่างๆที่เข้ามาที่มาช่วยเปลี่ยนแปลงเราและเวลาครับตั้งแต่มาติดตามพระองค์เนี่ยเป็นเวลา9ปีเนี่ย ก็ทำให้เรานั้นได้เปลี่ยนแปลงสิ่งที่ควรจะแก้ไข และสิ่งไหนที่ดีอยู่แล้วเราก็ได้ใช้ให้ดีมากยิ่งขึ้นเพื่อผู้อื่นมากขึ้นครับ ผมหวังว่าเรื่องราวที่ผมได้บอกเล่านี้อาจจะได้เป็นประโยชน์กับเพื่อนๆนะครับ ไม่มากก็น้อยนะ และคิดว่าประสบการณ์ดีๆกับสิ่งดีๆที่ได้เดินติดตามพระเยซูเนี่ย คงจะได้มีโอกาสมาบอกเล่าในเรื่องต่างๆมากยิ่งขึ้นนะครับผมต้องขอขอบคุณทุกๆท่านมากเลยนะครับและขอให้สิ่งต่างๆที่เกิดขึ้นตรงจุดนี้ในชีวิตของผมเนี่ย จะได้เป็น สิ่งที่เพื่อนๆได้เอาไปใช้ แล้วก็เป็นประโยชน์กับเพื่อนๆนะครับผม ขอขอบคุณมากเลยครับแล้วเดี๋ยวพบกันใหม่ในครั้งต่อไปนะครับผม ขอบคุณครับ